ขันกมสะเก็ดกระยันเก็ดหมดบังเลยต้องมาดังไฟอ่ะลางนอกก่อนทุกคนพร้อมพักแน่นอน มีดมาเฮอเมรล้วเฮอเมทีกำนอกอบ,บึ้งเนยด้ยนั่งกันนอกฮะอ,าาอ๋อเลื่นอนแบนี้า่ก่อนนะั้น ลูกยง้มมัอนน,อนะนี่เมป้อนลงเลยเนี่ยพาอีเลี่ยงนะป้านน,าน,นอ้อยเนียน่ยเป่า อันนี้อ่อะเฮียนี่ เหือก mm. อก็เป็นเหมือ ต้มนอเนาะต้มน,ออน้มนอบ้องหม,มือนกับห้าเลยนี่ไหนเมื่อหน้าลองลองเฮ็ดฟักน้อยละวต้มละแกงเบอร์เห็นนั่นเห็นคนไทยคนเก่งอันแบบคนอีสานคนเก่ง่ะเขาเสียหิรฟักน้อนมุนๆนั่นนะ่ะแกงงนะ เนี่ยมากบอกตดนไดกตักมาบ่เดินกับมา้าได้นั่นหลตักดตกินให้เราจะายสันั้นเนาะ บุเดียวกับสุกนอเฮียน เอิ้นที่บอกปาเจ่ะเอ,อิ้นมาเมื่ดมือ อมนอทุกคนโอ้คือเราเฟินสิต,ตกต๊ะเราบ่ตกะสินะแม่เน้อนะไม่บอกนี่นอเฮียทุกคนนอ้อนบ่แม่น้อไม่จันทร์มากไอนอนี่นะแม่เน้อไอจันทร์จะกินซุปนอ้อใหม่ซุปสะข,ข้าวคัวเนาะไปเท่านี้ก่อนบอกเอออันนี้ต้มก่นอนเนาะไอเจอ้ากะปิ่เดียววะ ใสไปสตกินแกงมั้ย okay. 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 ังบมดสะใจเด้อฮอนอยากกินนี่ียวทุกคนเค็มแกงออกไฟนะออกไฟฮอนทุกคนแม่จันซีมาซอยเป็นต้นน้อยๆก่อนเนาะเห็ดออนๆนทางบ้เหาบัวนั่นฟักมาซอยเลยต้มซุปเลยโอ้ เอาเป้าไฟก่อนเออเป้าอ่ะเป้านะก่อนบอกเป้าพัดลมก่อนบอกนอนม่เฮียทุกคนกินออดอ่อนห้อมห่อละแม่เนาะให้เขาปุ้นจริงก็คือสซีเซลเนาะมีเงียดนอนละแม่เนาะเออเดี๋ยวเฮ็ดก่อนมื่อื่นก่อนมเล่นมงเงียดกับปลาดลูกฮะเฮ็ดม่านนอนอีนึง ปักปีอยู่ส่วนก็มีก่ น่าเซฟกัะนะทำเครื่องซุปน่อทุกคนมีมะเขชรต้นขิงขิงอ่าการะเทียมอเอาไปจี้ไฟทุกคนเลย ใส่ใบขิงกับใบหอมหฮือดทุกคนเห็นป่หอมหฮือดใส่ทำกันมีกระบอกเขาจะคอยซอยกัน หองกว่าทุกคนใส่บักผิดใส่เครื่องที่เราตำมาเลยมือนี้ใส่ข้าวคั่วได้เมือนี้เดินเมือ่อไรท่านใส่มือไร้าจารยที่ใส่อันบางงาแล้วก็ใส่ปลาแดกทุกคนแล้วก็ ใส่เขาครัวโคนมาทุกคน ตรุปน่อไม้แจล้วมันเทุกคนป่ะมินเข้ากันมันจ่างบ้อยจ่าวนุก กกนอนเฮีย,ยแซ่บบักเกียบแซ่บซุปนอจ๊กน,น,นอจุกกะปิแล้วกันปิ้งซีนแห้งกับปิบ้งซีนหมูปลาแห้งกับทอดปลาแห้งกินกับเป็นอะไรตัวยแซ่บเลยนอนจ้ำหอนกะปินอนเฮียกับนอซะก้อน,นอนีแซ่บนนเนาะนอนีนอน่แซ่บกว่าทอดยห่าม่ได้เนี่ยตัวย เร <time> <c oughs> ื่องผู้ี่หละเลยเออเหอพี่คอยบอกกิ๊มาหาคอยอยู่ขอพูดมีคู่ไปของไปยากไปคู่เดียวเขาเอาไปขายลกยางบ่เอาไปเลยเนี่ยพี่พี่น้องสิกันงานต้องาน่เขาที่เขากันไหมเอเอออีเมลจะจับเด้อเอาเอาตู้หเอาแม็ดอนั้นมันรูดเ่อของมันไม่เม็ดูเอาเพื่อกินโรโรเลยนี่ได้รว่มันรูดเขาเลาะเอาไู้ักประกันนะเอาไฟเข้ามะ ทีเบิรงสุกนอนสุกจะหองเธออ่าวสุกเก่าเลยดีเบเาะัเราควไม่น่ใจะมงานเลยเจ้าไม่กินแต่าครัวเเ้าน่มเช่มงานแซ่บกอีกต่เจอสุกงาน่า่บกันแซ่บคล้เนี Nóng mùa tông lại lắm hm. Hãy bên ngoài nhớ của pháp. O nhớ của luật, nó đi tông cho cháu tang hai. In vệ sụp nó, nguyên sáng nhớ. Mẹ con tang thang quen thang quen thang quen ้องไห่คนเนาะยังไงมคนเห็ดปาเนี่ยอตอนแม่แบบนู้นม่จะไมู่้เนู้ทำแกรถึงแกงกมุดว่าเฮห็ดยูทูปสมัยเนาะคนหลายๆคนมีป้ายเฮ็ดยางกระปั่นเฮ็ดยางดูอะไรกันเลยคนไอยูทูสมัยนั้นก็จะมีหลาบพ่งคือการมุดพูดอะไรบ่บ่รองักตรงนี้ ทุกน้ำทุกแม่มาล็กขอก็ข้าวเราเก่งข้าวเราแค่เป็นเองอัตโนมัติเนาะืมสิกืลลงใบกับบรอรโพจุะดูส่เหรใคร

ยำซีนก่อนงยำซีนก่อนห่งปากบเลืบอแ่อนนบงเบอลยละ,ะ,ะเลอเมัออน,น,นา,า,อานงนอะไม่อยากรับกะทิ่ ハハハハ。 นอนนี่จะไม่หวานแซ่บใช่ปะใช่ปะหางมันนี่ป่ะหางมันแหลกท่ำปเลยโอ้อ้โอะไร มันเป็นยามัน huh. ช <ator> ah ื่นะไข่ก็แม่บอกอืมเน่ามันก็ชื่นมันชื่แถ้ามันทอาไขรก็จืดนะปิ้งแลมันเป็นมันคิ้วปิ้งหรอน้ำน้ำมันแช่กันได้ได้้กลิ่นไงอ่ะกลิ่นด้หมดเลยเนาะ น้เฮียกับน้าอนจะมาบ้านคอยเหลือ้คอยเคยกินน้เฮียกับน้าซอน่อจะมาห้าคอยเหลือคนเคยกินแต่ก่อนจะไ่เคยกินหรอแต่ก่อนงแบบบุฟเฟ่ด้กินนอกกินนอที่ป ouais uh ูเนกินกับมูน้อด้ แมนบุ้งนออะไรเนี่ยแล้วกับบุกค่อยได้กินเนี่ยแกงนอเบกกี้ไปดินมนาไม่น้ำฝนไม่ครับแกงนอแับมุ้งแบดไม่น้ำฝนอ่ะถามเงินนะถามเงินดูงีอ่ะเบกกี้ ล่มือนี่จิได้บัวรงสาเหมือนกนคุณพูดนอืไรตอนน้อยผมหัวนอนเลยเรเคยไปเลยมุ้งว่าหลังอยู่ไม่มุ้งจะไปท้างเดี๋ยหอยู่มาเฮงซาไปเออที่จริงนายฝนบเห้อไปกินสับเจียจตอนนั้นเด็าแถวๆนั่นแหละกิ่งลาบอืะข้ามน้ำ ขามน้ำกินพ้อนนั่นน่ะไม่น้ำแ่ก่อนเราไปน้ำเลือกอ,อ่มมมะมอเจนปเมนบเมนราบเหี้ยวขามน้ำไปแล้วมีอกโมโูน้ำมเดียวนี่หนาโตน้ำมันหนาโต,ไม,าโตไม่นะทั้งเปบกระสานอืมแช่เลยนานาเนปุ่น ีเราปิ้งเป็ดแซ่บมีนย่างไรเราหั่นเดียวแซ้นน้ำเจียวแล้วนะเจียวแล้วให้เจียวมาข่า ไอซีอันนนะไอซีพุ่นมีเอาไอ้ดออิงตีนไปจูท่านไหนไอซีมีจ้ะไอซีมีอต่นเ้ามือต่อมาละเด้อเอาต้เ้ฟาวฮาร์มดะเห็นกองอารมณ์ดีค่ะกำาดีผู้เดียวโทรเห็นมาไหมมอนละให้มื่อดตู้ตุ้นมามินชงเดนปเนมา ให้หักกระเซาตื่นนอนมาแล้วก็ให้อันนี้ใส่สุดอันมาเตอเมริกาเอ้นี่นะสีนี้นะจะมาหนุ่มจะจะไม่ไปดินุ่มโซ่งยักงานก็เลยมัดหัวเนาะีปัจจุกโซ่งยักงานก็เลยมัดเนาะแล้วลูกสี้ลมเลมนะลาทุกคนไปกันเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำนักงานหน้าทุกคนไปกันบ๊ายบาย ่าเพา่อแม่ฮิตเ,เดินไปหาพ่อมีพวกลูกเรามิดเลยล้แม่